สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวทุลักทุเล อากาศร้อนๆอบอ้าวแบบนี้มาชวนเพื่อนๆทำเมนูคลายร้อนกัน หนึ่งในอาหารไทยโบราณที่ทำทานง่ายที่เหมาะกับอากาศแบบนี้และนับวันยิ่งหาทานยากมากๆได้แก่เมนูขนมจีนซาวน้ำถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยครับ เริ่มต้นจากการนำกระเทียมจีนมาซอย กุ้งแห้งเนื้อจืดนำมาโขลกหรือปั่นให้ฟู พริกขี้หนูสวนนำมาซอยแล้วใส่ไว้ในน้ำปลา กลายเป็นพริกน้ำปลา สับปะรดศรีราชาฉ่ำๆนำมาสับแล้วหั่นเป็นชิ้น ขิงอ่อนๆนำมาหั่นแล้วซอยแล้วแช่น้ำพักไว้ ตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนใช้หัวกะทิประมาณ1ถ้วย แต่งรสด้วยเกลือป่น จากนั้นใส่ลูกชิ้นปลา สำหรับโบราณจะใช้เนื้อปลากรายขูดแต่เพื่อความสะดวกใช้ลูกชิ้นปลาแทนก็ได้ กลายเป็นแจงรอน ลูกชิ้นสุกแล้วตักพักไว้ ถึงเวลาเสิร์ฟตักขนมจีนปริมาณตามชอบ ตามด้วยขิงซอย สับปะรดสับฉ่ำๆกุ้งแห้งป่น กระเทียมซอย โรยด้วยน้ำตาลทรายความหวานตามชอบ พริกน้ำปลา จากนั้นราดด้วยแจงรอน หากสับปะรดยังไม่เปรี้ยวพอสามารถบีบมะนาวเพิ่มไปได้นะครับ เสร็จแล้วครับกับเมนูขนมจีนซาวน้ำเป็นไงบ้างครับง่ายไหมครับ รสชาติจะมีความหวานมันเค็มเปรี้ยวกลมกล่อม เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานดี ขอตัวไปทานก่อนนะครับ เพราะเมนูนี้ถ้าปรุงแล้วควรทานทันที ขอบคุณที่รับชมและติดตามครัวทุลักทุเลขอบคุณครับ